นัดเจอน้องที่สันเขื่อน แต่น้องยังไม่มาเลย ความสุขบ้านๆแม่นบ่ มาอย่างอีกเนาะบัดนี้เนาะ มาอย่างอีกเนาะ ใช่ไปใช่ โอ้ สวัสดีครับผม <laughs> เมื่อนี้ว่าเล่นน้ำ <laughs> มาเป็นไอ้พี่เบิร์ดวันว่างๆเลยพี่น้องเว้ยเด้อ น้ำกระจายโอ้ยมากินแซ่บๆพี่น้อง รีบเข่าน้อย โอ้บรรยากาศร่มเย็นดีขนาด นี่ ผมหนีมานาพี่น้องเมื่อนี้หนีมานา หนีไอ้บ่าวแดง <laughs> หนีไอ้บ่าวแดง จอดได้ไหมก็ครับ เดี๋ยวไปลองสิบังวิวทางหลังผมจะออกให้เบิ่งอ้าวนี่ นัดเจอน้องที่สันเขื่อน แต่น้องยังไม่มาเลย มานั่งถ่ายผู้สาวอยู่สันเขื่อนพี่น้อง สันเขื่อนน้ำโอ้ไหลบรรยากาศดีขนาดพี่น้อง มื้อนี้สมผักเสียน ต้มไข่แล้วกะ ตำบักถั่ว มาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องโอ้ รอเธอที่สันเขื่อนนะ <laughs> รอเธอที่สันเขื่อนแต่ว่าไม่ได้รอพี่บ่าวแดงนะ พี่บ่าวแดง เขาคือสิบมาดอกพี่น้องหนีไม่กินไก่บ้าเนี่ย น่ามาเห็นกันงึดละเอามือเนี่ย โอ้ไม่ได้เอาพริกสดมากินกับอันสมผักเสียน วันนี้กินบักพริกกับมันนี่ ตำบักถั่วก็ได้ โอ้โห แน่นอนขนาดพี่น้องเอ้ย ความสุขบ้านๆ แซ่บ ส้มผักเสี้ยน มันจะมีปลาไหลลอยข้ามเลยพี่น้อง ตอนรอดเห็นปลาบืนข้ามไป มาพี่น้องโอ้ นี่ โอ้ปลาแดก ตอนปลาแดกผมตำใส่ปลาแดกน้ำ งาม งาม อีสานบ้านเฮา งาม ใจผมอยากนั่งอยู่ เพิ่งอาบน้ำแล้วเมื่อกี้พี่น้องบ่รู้ว่า อยู่นี่น้ำท่วมพร้อม ขี่รถออกมาส่องเบิ่งกันนาก่อนนะวะ อ้ายบ่าวแดงเลยพี่น้อง แม่นบ่ มาอย่างอีกเนาะบัดนี้เนาะ มาอย่างอีกเนาะ ใส่ไปใส่ โอ้ รถแรงพี่น้องรถแรง ไปไหนเนาะ สงสัยอิ่มข้าวแล้ว สงสัยกินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องโอ้ลมพัดด้วยพี่น้องขอโทษขออภัยผม ผมก็ขี่รถหลายคันแท้ โอ้ มาแนวใดอีกเนาะมื้อนี้เนาะ แนวใดเนาะมื้อนี้เนาะมากวนอย่างเนาะ ไม่มาหลายคันแต่ โอ้ เขาลองสิแซ่บพี่น้องเอ้ย มาอย่างวะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เปียกแล้วอ๋อ โอ้ ว้าว โอ้ ไอ้ มื้อนี้บ่มากินแต่มากวนพี่น้องเลย ลาพี่ลาน้องสำเนียงครับไลเรากันครับสวัสดีครับ